เอาอย่างจะถ่ายใกล้ไปใกล้แง่วเนาะ
บ๊ายบายจ้ะ กระซูมหน้าเหมือนมิ้นท์ในโลมไง
เที่ยวด้วยก็อี
มันมาเล่นอะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเจ้ามือของเรานั่นเองนะคะ น้องบนนี่นะคะ บน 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 อันนี้กินอะไรครับบน
ปลาแซลมอนค่ะ
ปลาแซลมอนข้าวปั้นปลาแซลมอน
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อร่อยตาไม่เหลือกนะคะ
อืม
อร่อยไหม ถ้าเป็นอันเล็กๆแบบเนี้ยถ้าเรามามาช่วงที่มันไม่ใช่บุฟเฟ่ก็จานหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะเรากำลังจ้องปลาแซลมอนไว้นะคะที่ว่า มาแล้วค่ะที่โบเลงไว้ปลาแซลมอนแล้วก็สาหร่ายนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ขณะที่เราบีบมะนาวสายตาเราก็จ้องมองนะคะว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง
เพราะว่าเราอยู่คนแรกอะ
อันนี้อย่างนะบน
กุ้งกุ้ง
โอ้ปุ่นปุ่นปุ่นฝาฝาฝามาละ
แต่อันนั้นเขาจองเด้อแต่อันนั้นเขาจองเด้อแต่อันนั้นเขาจองเด้อ
ไป ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ